จากการออกแบบผิดพลาดกลายเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของโลก หอเอนปิซ่า 1 ใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคกลาง ที่ใช้เวลาสร้างกว่า 199 ปี สถานที่สำคัญของการทดลองทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของกาลิเลโอกาลิเลอี ตอนเริ่มเอียงได้ถูกก่อสร้างไปเพียง 3 ชั้นเท่านั้น และสาเหตุที่ทำให้หอเอียงก็เกิดจากดินที่ยุบตัว จึงทำให้ถูกทิ้งไม่ได้สร้างต่ออีก 100 ปีบวกกับเหตุการณ์สงครามอีก 2 ครั้งที่ขัดขวางการก่อสร้าง โดยแล้วเสร็จจริง ๆ ในปี 1372 หลังจากนั้นในปี 1987 ก็ได้ถูกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโก โดยหอเอนปิซ่ามีความเอียงลงมาเรื่อยๆ จนในปี 1990 เอียงไปถึง 5.5 องศา ซึ่งเสี่ยงต่อการล้มจริง ๆ แล้วค่ะ จึงทำให้เกิดการบูรณะครั้งใหญ่ ปรับความเอียงมาอยู่ที่ 3.97 องศา ซึ่งไม่เป็นอันตรายแล้ว ปัจจุบันหอเอนปิซ่าไม่ได้มีการเอียงเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ และทีมวิศวกรยังเคลมว่าจะสามารถอยู่ได้โดยไม่ล้มไปอีกถึง 300 ปี และอนุญาตให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปชมด้านบนได้อีกด้วยสามารถเซฟคลิปนี้เก็บไว้เป็นไอเดียเที่ยว และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา ท่านใดเคยไปมาแล้ว สามารถคอมเมนต์ หรือถ้าอยากไปดูความเอียงด้วยตาตัวเองทักเรามาได้เลยที่ซูเปอร์ทริปที่ทั่วโลก